5 4 3 2 1 Yes! เฮ้ย อุตส่าห์กดจองทัน เงินยังดันไม่พออีก ซี ตื่นแล้ว ซีตื่น ฉันขาดเงิน10 บาท แกโอนให้หน่อยเร็ว เร็ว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 
อะไรของแกวะ
เร็ว โอนเลยนะ โอนเลยนะ ขอบใจนะซี ฮะ ที่นั่งเต็ม
เฮ้ยแก นี่แกเสียใจจนเป็นลมเลยเหรอเนี่ย
เพื่อโอปป้าที่ฉันรัก ให้เปย์จนหมดตัว ฉันก็ยอม
ถ้าโอปป้าแกไม่เห็นแฟนคลับเขาเป็นแบบเนี้ยเขาจะดีใจไหมเนี่ย ไหนแกบอกว่ารักไง แค่เงินเก็บแกยังไม่มีเลย แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนไป support เขา ทั้งโปรเจกต์วันเกิด ทั้ง pre อัลบั้มเดือนหน้า นี่แกต้องหัดวางแผนชีวิตแกบ้างนะเว้ย แกจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแบบนี้เหรอ แกมีเป้าหมายเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหมเนี่ย
ฉันมีเป้าหมาย เป้าหมายของฉันน่ะ ก็คือการได้ไปเกาหลี ได้ไปสูดอากาศบนผืนแผ่นดินเดียวกับโอปป้าที่ฉันรักไง
แล้วแกมีตังค์ไปเกาหลีเหรอ
ไม่มีอะแก แค่หน้าปากซอยตอนนี้ก็ยังไม่พอเลยอะ
นี่แกต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะได้เป็นแฟนคลับที่โอปป้าภูมิใจ
ทำไงอะแก
เอาล่ะ เรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลงกัน ไหนแกลอง list เป้าหมายของแกออกมาสัก3ข้อสิ
ซื้ออัลบั้ม ไปคอนเสิร์ต แล้วก็ไปเที่ยวเกาหลี
ทีนี้นะ แกลองแบ่งเป้าหมายของแกออกมาเป็นเป้าหมายระยะสั้น กลาง ยาว ทีนี้ลองคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดดู ยกตัวอย่างเช่น 1. เป้าหมายระยะสั้น ซื้ออัลบั้มในอีก2เดือน ประมาณ 2,000 บาท แพงไหม
แพง
ซื้อไหม
ซื้อ
ข้อที่ 2 เป้าหมายระยะกลาง ค่าบัตรคอนเสิร์ต 6,000 บาท ไปไหม
ไปสิ
ข้อสุดท้าย เป้าหมายระยะยาว ไปเกาหลี ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ค่าที่พัก ค่าเที่ยว รวมๆกันแล้วประมาณ 40,000 บาท
เยอะมาก
แต่ก็ต้องไปให้ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ทีนี้นะ พอแกแบ่งเป้าหมายเป็นแล้วอะฉันแนะนำว่าให้แกเอาเงินไปเก็บเดือนละ 1,000 บาท 6 เดือน ไว้ในบัญชีที่เขาหักเงินออมไปอัตโนมัติ แล้วแกเนี่ยห้ามถอนออกมาใช้ก่อนเด็ดขาดเลยนะ แกจะได้มีวินัย แถมยังได้ดอกเบี้ยอีกต่างหาก
ถ้าฉันเก็บแบบนี้ไป เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปอ่ะ
งานฉันขอแนะนำกองทุนรวม หรือที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า เพราะระยะเวลาที่แกจะใช้เงินจริงๆอ่ะมันอีกนานเลย เอาไปลงทุนก่อนได้
ยังไงอ่ะ
ถ้าสมมติแกลงทุนในกองทุนรวมทุกเดือน เดือนละ 2,000 บาท
อืม
พอครบ 3 ปี แกก็จะได้เงิน 72,000 บาท แต่ถ้ากองทุนนั้นได้ผลตอบแทน 5%ต่อปี แกก็จะบรรลุเป้าหมายของแกได้สบายๆเลยนะ
ขอบคุณแกมากเลยนะ ฉันเหมือนกำลังเห็นแสงสว่าง
แต่มันมีความเสี่ยงนะ ยิ่งผลตอบแทนสูง ก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นตามไปด้วย ก่อนที่แกจะลงทุนอ่ะ แกต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ
อืม เข้าใจแล้ว ก็จะไม่ได้5%ตลอดเหมือนที่ฝากแบงก์ปกติใช่ไหม
ถูกต้อง ถ้าแกวางแผนการเงินให้ดีเนี่ย ใช้เท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ แกจะได้ไม่ใช้เงินสเปะสปะ ดีไม่ดีวันหนึ่งแกจะมีเป้าหมายใหม่ก็ได้ แกก็เอาเงินก้อนเนี่ยไปใช้ก่อนได้ จะเอาไปเรียนต่อหรือว่าเอาไปลงทุนเปิดธุรกิจของตัวเองก็ยังได้
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันก่อนน่ะ งี้แสดงว่าฉันก็ได้จะไปเจอโอปป้าแล้ววะสิ โอปป้าสลังเฮ